สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องขอย้ำอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับกำลังใจนะครับในการส่งกำลังใจนะครับ ให้นักเตะทีมชาติไทยหรือช้างศึกชุดใหญ่ของเรา ในการลงแข่งขัน ในศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกแมตช์ที่ 2 นะครับ ศึกนี้เป็นศึกสำคัญที่สุดไม่มีอะไรจะสำคัญมากกว่านี้แล้วนะครับ เป็นการแข่งขันใน FIFA Day นะครับที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็น major ของฟีฟ่าซึ่งมันมีผลที่สุดนะครับกับวงการฟุตบอลไทย ซึ่งทีมชาติไทยเราจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานในวันที่ 10 มิถุนายนที่จะถึงนี้คือวันอังคารนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถเอาชนะเติร์กเมนิสถานได้เนี่ยคะแนน ranking ฟีฟ่าเราจะบวกขึ้นมาอีก 5.29 คะแนน หลังจากที่เราชนะอินเดีย 2-0 เมื่อคืนนี้นะครับ เราได้บวก 4.03 นะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งนะ กับเติร์กเมนิสถานเนี่ยเขามี ranking ฟีฟ่าต่ำกว่าเรานะครับถึง 40 กว่าอันดับ ถ้าเกิดเราไปแพ้เขาเนี่ยเราจะติดลบ 9.71 นะครับ แต่ถ้าเราชนะเราจะได้บวก 5.29 คะแนน ranking ฟีฟ่าเราจะขึ้นมาที่ 1,243.63 ทันที และที่สำคัญที่สุดถ้าเราทำได้นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพพี่น้องครอบครัวฟุตบอลไทย ทีมชาติไทยเราจะสามารถแซงเบลารุส โคโซโว โมซัมบิก เบนินนะครับ และที่สำคัญเราจะแซงนะครับประเทศจีนนะทีมชาติจีนทันที ถ้าเกิดจีนนะเย็นนี้นะครับรอเช็คผลการแข่งขันนะครับ จีนนะครับจะแข่งขันกับทีมชาติอินโดนีเซียในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ถ้าเกิดจีนพลาดท่าให้กับอินโดนีเซีย หรือวันที่ 10เนี่ยจีนจะลงแข่งขันกับบาเรนอีกแมตช์หนึ่งอ่ะถ้าจีนพลาดท่าสักแมตช์หนึ่งอ่ะถ้าเราชนะเติร์กเมนิสถานได้เนี่ยคะแนน ranking ฟีฟ่าเราจะแซงจีนทันที คะแนนเหล่านี้นะมันจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะในการก้าวเดินต่อไป และที่สำคัญนะครับ มันจะเป็นพลังนะครับในการหนุนในการดันนะให้ทีมชาติไทยของเรามีเสถียรภาพมีความมั่นคงในตำแหน่งของโค้ชมาซาดะอิชิด้วย ตรงนี้นะครับผมนะครับเห็นมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วนะว่า ผมพูดมาตลอด ถ้าผมพูดไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างนะที่ทำให้นะครับเกิดความคลางแคลงใจอะไรก็ตามแต่ ในห้วงการทำงานของโค้ชอิชิ แต่ผมยังยืนยันมาเสมอนะครับว่าไม่มีใครครับที่จะเป็นโค้ชและพาทีมชาติไทยเราขึ้นไปสู่ระดับเอเชียได้ ณวันนี้นะครับมีโค้ชอิชิที่เหมาะสมที่สุด เพราะคุณสมบัติความซื่อสัตย์การทำงานอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมา ส่วนเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตัวนักเตะหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ ผมเองเนี่ยคิดว่าเป็นประเด็นรองลงมา นะครับทุกคลิปที่ผมพูดถึงเกี่ยวกับธรรมนูญฟุตบอลไทยหรือระบบ Japan Way นะครับที่เรากำลังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่มันไม่สมบูรณ์ทำให้นะครับเกิดสิ่งต่างๆที่เราไม่พึงประสงค์เช่นนักเตะบาดเจ็บนะครับอาการแบกทีมความไม่ balance ของทีมและในแมตช์สำคัญสำคัญเรามีความเสี่ยง สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นประเด็นย่อย ในการสนับสนุนมาดามแป้งและโค้ชอิชิซึ่งผมยังยืนยันนะครับว่าเราจะต้องสนับสนุนให้โค้ชอิชิอยู่ในตำแหน่งให้นานที่สุด ถ้าเป็นไปได้ให้ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เลย เราจะต้องทำอะไรที่จริงจังและต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะทำได้แล้วตอนนี้ ส่วนนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับเส้นทางที่เราจะไปสู่ฟุตบอลโลกถ้าเพื่อนคนไหนนะถ้าจะมาคอมเมนต์นะครับแล้วก็ท่านคิดว่าเราไปฟุตบอลโลกไม่ได้เนี่ย ผมบอกไว้เลยครับว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไทยเราไม่ต้องพูดคำนี้ดีกว่า เพราะผมเชื่อว่านะการไปฟุตบอลโลกครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการจุดประกายหลายสิ่งหลายอย่าง ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปฟุตบอลโลกเสร็จนะครับเขาถึงมี Japan Way ตามมา พอมี Japan Way ตามมามันก็จะเกิดการพัฒนาเยาวชนภายในอย่างคึกคัก นะครับทำให้เราเห็นอะคาเดมี่สโมสรชั้นนำในเจลีกเกิดขึ้นมากมายณวันนี้ สืบเนื่องจากการไปฟุตบอลโลกครั้งแรกนะครับของญี่ปุ่น Japan Way เกิดขึ้นหลังนะครับทีมชาติญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกแล้วนะ อะคาเดมี่นะครับของโกเบนะครับอะคาเดมี่ของสโมสรใหญ่ๆนะที่อยู่ในเจลีกเนี่ยที่เราเห็นณวันนี้ความเจริญรุ่งเรืองของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ล้วนแล้วนะครับ เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมชาติญี่ปุ่นไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกแล้วทั้งสิ้น เพราะมันนำมาซึ่งงบประมาณนำมาซึ่งความนิยมเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นั่นแหละเข้ามาอุดหนุนจุนเจือวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับดังนั้นเป้าหมายหลักใหญ่เลยนะ ที่ผมคิดว่ามีเพื่อนบอกว่าทำไมคุณประคินพูดได้จะเขียนธรรมนูญฟุตบอลเขียนได้แน่นอนครับ แต่นะครับณวันนี้นะผมทำคลิปวันละ3คลิป เพื่อจะดำรงสถานะช่องของผมนะครับให้สามารถอยู่ได้ต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยผมใช้เวลาวันละ9ชั่วโมงครับ แต่การเขียนธรรมนูญฟุตบอลเนี่ย เราจะต้องศึกษาต้นแบบนะครับจากธรรมนูญใหญ่ก็คือรัฐธรรมนูญไทยเลย นะครับแล้วก็ธรรมนูญขององค์กรหน่วยงานเอกชน หรือรัฐบาล นะครับหัวข้อหลักหัวข้อรองจุดประสงค์นะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องมาประเมินอย่างละเอียดอ่อน จากนั้นนะครับก็ต้องเขียนและคำว่าธรรมนูญฟุตบอลมันต้องใช้ได้เป็นร้อยปีตลอดไปนะครับในการดำเนินการฟุตบอลไทย เขียนได้ครับ เขียนได้แน่นอน นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับอย่างท่านอาจารย์คมทวนคันธนูนะครับกวีซีไรหรือกวีเหล็กเนี่ย ท่านเขียนบทกวีนะครับกวีนิพนธ์เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ ถึงขั้นนะครับท่านต้องไปนอนโรงพยาบาลผมเคยไปเยี่ยมมาแล้วครับที่กรุงเทพนั่นคือครูบาอาจารย์ นะครับการเขียนแต่ละอย่างที่จะเป็นผลต่อนะครับประชาชนหรือว่าส่วนรวมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับท่านผู้ฟังที่เคารพกราบขอบพระคุณครับผมจะพยายามเขียนนะครับเขียนแล้วใส่ลิ้นชักไว้ก็ได้เพื่อนบางคนนะครับอย่าง นะครับ คุณบูเรียนหันตุลา มาโพสต์ คอมเมนต์ด้วยความน้อยอกน้อยใจว่าผมพยายามจะไปคอมเมนต์กับเพจต่างๆนะครับ เกี่ยวข้องกับ Japan Way และสิ่งที่ควรจะเป็นกับทีมชาติไทย บางครั้งผมก็ถูกต่อว่า บางครั้งก็เหมือนเราเป็นแฟนบอลกระจอกกระจอกคนหนึ่ง คุณบูเรียนหันตุลาครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าผมชื่นชมหัวใจของคุณมาก อย่าคิดว่าเรากระจอกหรือไม่กระจอกเลยครับ ทุกคนทุกวันนี้เนี่ยมีตำแหน่งนะครับอำนาจวาสนาฐานะใหญ่โตขนาดไหน เขาก็คือคนกระจอกคนหนึ่งเหมือนเรานั่นแหละ เราทุกคนมีเลือดมีลมหายใจนะครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ด้วยความ รักนะครับ ด้วยความศรัทธาด้วยบริสุทธิ์ใจเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ พูดไปเลย คนเราเนี่ยผมคิดว่านะตำแหน่งฐานะ ผมอายุป่านนี้แล้ว ผมไม่คิดเรื่องตำแหน่งฐานะอะไรหรอก มันอยู่ที่ว่าท่านเช็คหัวใจท่าน ว่าท่านบริสุทธิ์ใจจริงหรือเปล่า นอกจากการเช็คหัวใจท่านว่าท่านบริสุทธิ์ใจจริงหรือไม่ ต้องมาดูการกระทำท่านว่าท่านทำอย่างสม่ำเสมอ แน่วแน่ และนะครับมีเหตุมีผลนะครับในถึงที่สุดหรือเปล่า ถ้าท่านคิดว่าท่านเช็คหัวใจท่านว่าท่านคิดถึงที่สุดแล้วให้ท่านทำไปครับ ไม่ต้องห่วงกังวลและในใจพื้นฐานต้องมีรักเมตตาอภัยอยู่ในนั้นด้วย ถ้าท่านทำให้ถึงที่สุดแล้ว และมันไม่ประสบความสำเร็จก็ถือว่าท่านนะครับ ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับจิตวิญญาณของท่าน ให้ท่านมีความสุขว่าท่านได้ทำเต็มที่แล้วในสิ่งที่ควรจะทำจุดนี้ต่างหากครับ คุณบูเรียนหันตุลา ไม่ต้องห่วงครับ อย่าท้อแท้ใจ ส่วนมากแล้วนะครับ คนที่คิดดีนะครับ รวมทั้งนะคำสาปฟุตบอลไทยนะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านพยายามทำสิ่งดีๆมาตลอด 30-40 ปีแล้วมันไม่สำเร็จ จนบางท่านอายุมากแล้วจนท้อแท้ในวัยร่างกายนะ ว่ารักฟุตบอลไทยอยากจะให้วงการฟุตบอลไทยเราดี แต่นะครับมันเกิดปัญหาอุปสรรคอย่างที่คุณโบเรียนบอกนี่แหละ เราเป็นแค่แฟนบอลตัวเล็กๆ ไปพูดอะไร เราก็โดนกระแสสังคมต่อต้านกลับ อย่าไปสนใจเลยครับ เพราะว่าบุคคลเหล่านั้นน่ะเขามองไม่เห็นนะครับเขามองไม่เห็นแล้วก็เขาก็พูดไปตามอัตตาตัวตนเขานั่นแหละ นะครับ น่าเห็นใจครับผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราก็หลายๆคนเหมือนกัน ที่ท้อแท้ใจนะครับ ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ และผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วศักราชฟุตบอลไทยเนี่ย มันเริ่มใหม่ตั้งแต่ปี 2024 คือปีที่แล้ว ตั้งแต่เราได้นายกอย่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำขึ้นดำรงตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 แล้วก็ได้โค้ชอิชิมาดำรงตำแหน่งในช่วงต้นเดือนปลายเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนมกราคม มันเริ่มต้นใหม่แล้วครับ ด้วยพลังอะไรรู้ไหมครับ พลังแห่งความมุ่งมั่นและบริสุทธิ์ใจครับ ผมเชื่อมั่นในมาดามแป้งและเชื่อมั่นในโค้ชอิชิด้วยความ จริงใจ เพราะว่าท่านมีความบริสุทธิ์โปร่งใสมือสะอาด และมีความซื่อสัตย์ครับ จุดนี้แหละครับ ผมจึงเชื่อมั่นว่าเราไปได้สวยแน่ แต่ในระหว่างทางปัญหาอุปสรรค ผมทุ่มเททำคลิปมาตั้ง1,200คลิปเลยเนี่ย ผมไม่อยากตอบอะไรมาก ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรไปฟังคลิปผม แต่ท่านต้องการนะครับต่อเติมนะไปเรื่อยกับผม เราร่วมเดินทางนะในเส้นทางของครอบครัวฟุตบอลไทยไปด้วยกันครับ และแน่นอนครับ สิ่งที่ผมพูดนะผมพูดไปหมดแล้วนะ ผมเราลองเช็คนะว่าผมพูดอะไรครอบคลุม 360 องศาหรือยัง ผมพูดไปหมดแล้วครับ เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้ฟังกันเอง แต่ส่วนเพื่อนๆที่ติดตามรายการผมมาพันกว่าคลิปเนี่ย ผมเชื่อว่าตอนนี้ไม่ต้องคุยอะไรกันมาก ผมคิดว่าเข้าใจกันแล้วนะ ว่าสิ่งที่เราคุยกันมามันเป็นระดับที่ลึกพอสมควร นี่คือครอบครัวฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงครับ ที่ Japan Way เขาขีดวงกลมต้องการ 10 ล้านคน ให้มีความเข้าใจและซาบซึ้งเกี่ยวกับบริบทเรื่องนี้นะ ผมพยายามทำถึงที่สุดเหมือนกัน และแน่นอนครับเราต้องทำต่อไป เรื่องการเขียนธรรมนูญฟุตบอลไทย ผมเขียนแน่ครับ และผมเขียนผมจะเก็บไว้ในลิ้นชักของผม มีโอกาสผมจะแสดงตามสื่อต่างๆ ถ้าจะรวมเล่มหรือว่าพิมพ์เป็นเอกสารมันต้องใช้ทุนครับ และผมจะพยายามหาทางวิธีการเผยแพร่ เพื่อเป็นความรู้นะ ไม่ได้เพื่อเป็นนะครับเป็นบทบาททางนิติกรรมอะไรนะ เพียงแต่ว่าผมเผยแพร่ไป ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี ก็หวังว่าเป็นเสียงเสียงหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนเขียนวรรณกรรมของไทยนะทำงานมา 20-30 ปี ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ นักคิดคู่กับนักเขียนครับ แนวทางสัจจนิยมคือในทางความเป็นจริงเราทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ แนวทางของช่องภคินชาแนลของผมเนี่ยต้องการสร้างครอบครัวฟุตบอลไทย1ใน 4 ข้อของ Japan Way คือข้อ 1 สร้างทีมชาติไทยให้ดีที่สุดครับ หรือผมสรุปใจความแบบ Thailand Way คือทำทีมโปรครับ เราต้องมีนักเตะ 80% เป็นนักเตะที่ค้าแข้งนะครับอยู่ในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก เท่าที่เราจะหาได้ และเราต้องทำสำมะโนประชากรนักเตะของเราให้ครอบคลุมนะครับทั่วโลก เพราะว่านักเตะเหล่านั้นนะเป็นสัญชาติไทยตามพรบสัญชาติในปี 2508 เขาเป็นพลเมืองไทยเราต้องให้สิทธินะครับสิ่งพึงมีพึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้เสมอกันกับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เขาเป็นคนไทยส่วนเขาจะมาหรือไม่มามันเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะแต่เราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทย คณะกรรมการต่างๆ อุปนายกต่างๆ รวมทั้งโค้ชทีมชาติไทยมีหน้าที่ที่จะต้องทำทีมชาติไทยของเรา และองค์กรฟุตบอลไทยเราเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้ให้จุดสูงสุดนะครับ ตรงนั้นแหละคือหน้าที่ครับ และในเมื่อเป็นหน้าที่แล้วทีมชาติญี่ปุ่นเขาใช้นักเตะเกรด A 80% ในทีมของเขา ทีมชาติญี่ปุ่นเขาใช้นักเตะจากลีกยุโรป 80% นะครับ มีเพียง 10-20% ที่เขาใช้นักเตะภายในในลีกในเยาวชนเขาดึงขึ้นมาเท่านั้น และโมเดลนี้มันเป็นโมเดลของ Japan Way และเป็นโมเดลของทีมชาตินะครับทั่วโลกที่เขาประสบความสำเร็จ เราจะต้องดูแบบนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาชนะนะครับ ที่จะขึ้นระดับมาสู่ระดับเอเชีย เราต้องดูแบบจากทีมชั้นนำของเอเชียหรือเราต้องการขึ้นไปสู่ระดับโลก เราต้องเดินตามรอยทางของทีมระดับโลกนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างนะ คือเราอาศัยอยู่ในภูมิภาคตะวันออกไกลหรือเอเชียอาคเนย์ ระบบนิเวศฟุตบอลหรือว่าสังคมเราวิธีคิดมันแตกต่างจากคนยุโรปครับ เราจะไปทำพีระมิดยอดเดียว หรือทำการแผนพัฒนานะครับ ทีมชาติไทยให้เป็นในลักษณะแบบเดียวกันกับอังกฤษฝรั่งเศสหรือสเปนไม่ได้ เราจะทำแบบอเมริกาใต้นะครับอาร์เจนตินาบราซิลก็ไม่ได้ สิ่งต่างๆที่มันเป็นความพิเศษนะ เหมือนญี่ปุ่นบอกว่าเป็นเกาะกาลาปากอสเนี่ยเอเชียตะวันออกไกลเราต้องใช้วิธีการนี้ครับ คือวงกลมครอบครัวฟุตบอลหรือ football family ฝั่งซ้ายนะครับพีระมิดฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น นะครับ ฟุตบอลในรูปแบบของ สมัครเล่น ฝั่งขวาพีระมิดฝั่งขวาเนี่ยเป็นพีระมิดฟุตบอลในลักษณะ professional หรืออาชีพ นะครับ โดยฐานพีระมิดร่วมกัน และ2พีระมิดเนี่ยต้องส่งนะครับพลังนะครับเกื้อกูลต่อกันและกัน แต่เราต้องมาตีความนะว่าไอ้ลีกไทย ทีมเยาวชน ทีมชาติ องค์ประกอบต่างๆ ในระบบของฟุตบอลไทยเนี่ยส่วนไหนเป็นส่วนพีระมิดฝั่งซ้าย ส่วนไหนเป็นส่วนพีระมิดฝั่งขวา ต้องตีความให้ละเอียด เมื่อตีความละเอียดแล้วมันจะนำมาซึ่งการมาวิเคราะห์ ข้อหนึ่งคือการสร้างทีมชาติชุดใหญ่ ให้ดีที่สุด เพราะว่าทีมชาติชุดใหญ่คือหัวหอก คือทุกสิ่งทุกอย่างของวงการฟุตบอล นะครับ แล้วข้อที่ 2 คือการพัฒนาภายใน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเยาวชน พัฒนาลีก พัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างภายในเนี่ย ข้อที่ 3 คือการพัฒนาโค้ชทัศนคติ และพัฒนาโค้ชให้เพียงพอ ข้อที่ 4 คือการประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอล4ข้อเนี่ย มันจะต้องนำมาวิเคราะห์ร่วมกับนะครับ วงกลมครอบครัวฟุตบอลและพีระมิด2ยอดด้วย ส่วนรายละเอียดทางด้านเทคนิคฟุตบอลนะครับ มันเป็นหน้าที่ของระบบนะครับในองค์กรอยู่แล้วในสมาคมฟุตบอลคือฝ่ายเทคนิค และองค์ประกอบต่างๆ ที่มีส่วนประกอบร่วมกันนะ มันจะต้องมีชั้นเชิงในการที่จะ ทำให้นะครับ องค์รวมของฟุตบอลไทยเนี่ยสามารถขยับขึ้นไปได้ด้วย จุดนี้เรามีฐานแน่นอยู่แล้วนะครับ เรามีนายกนะครับที่มี passion ดีเสียสละอย่างมาดามแป้งนะครับที่มีความเฉลียวฉลาดเป็น CEO ในระดับชั้นนำ ในการบริหาร บริษัทชั้นนำของประเทศเรา เรามีโค้ชที่มีความซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็มีหัวใจที่ค่อนข้างจะโปร่งใสและทำงาน นะครับอย่างเต็มที่ นะครับเป็นโค้ชนี่ที่มีความขยันขันแข็งอย่างอิชิ เรามีองค์ประกอบที่เป็นหัวใจนะของฟุตบอลทีมชาติไทยเราครบแล้วนะ เพียงแต่ว่าเรายังขาดครอบครัวฟุตบอลไทยครับ ขาดทัศนคติ และที่สำคัญที่สุดเราขาดธรรมนูญฟุตบอลไทย ที่จะมาปิดรอยรั่วต่างๆ ในการบริหารจัดการเพื่อจะให้ฟุตบอลไทยเรายกระดับขึ้น ดังนั้นนะครับ คลิปนี้ผมอยากจะกราบเรียนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์และรักฟุตบอลไทยจริงๆ ขอให้อย่าท้อถอยครับ อย่าท้อแท้นะเราจะเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมเองทำคลิปมาปีหนึ่งอ่ะไม่สบายป่วยผมก็ทำครับ และผมจะพยายามพูด แม้บางครั้งจะเป็นลักษณะดุดันไปบ้าง แต่ด้วยบริบทต่างๆนะที่ผมจำเป็นต้องพูดนะครับ และเราอย่าไปบูลลี่ไปต่อว่าใคร สังเกตดูนะครับว่าผมพูดมาพันกว่าคลิปผมไม่เคยไปต่อว่าใครเลย ซึ่งเป็นตัวบุคคลนะ ผมพูดถึงระบบเรื่องทีมตลอดนะครับ และตอนนี้นะมันอยู่ในระดับหนึ่งที่ผมคิดว่าผมพูดไปมากพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนข้อสงสัยต่างๆ ท่านถามมาหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ท่านไปฟังในคลิปผมก็ได้ครับที่ผ่านมาหรือต่อไปนี้ ผมก็จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยไปเรื่อยๆ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้เอาง่ายๆเลย เราร่วมให้กำลังใจนะทีมชาติไทยที่จะไปเยือนเติร์กวันที่ 10เนี่ยเชียร์นะครับส่งพลังใจให้นักเตะไทยเราทุกคน เอาชนะเติร์กเมนิสถานให้ได้ ถ้าชนะได้มันจะเกิดสิ่งที่น่าชื่นใจ ฟุตบอลไทยจะก้าวขึ้นไปในระดับ ranking ฟีฟ่าที่อันดับที่ 95 แน่นอน เผลอๆจะขึ้นไป 94 หรือนะครับทีมอย่างโคโซโวนะครับทีมอย่างเบลารุสหรือเบนินนะครับที่เขาอยู่เหนือเราเนี่ยหรือโมซัมบิกเนี่ยเขาจะขยับอย่างไร ถ้าเขาขยับดีเราก็อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเขาพลาดขึ้นมาหรือว่าทำผลงานได้ไม่ดีนักเนี่ยเราจะแซงขึ้นไป 95 94 ทันที และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมชาติจีนในร่วงแน่ครับถ้าแพ้สักแมตช์หนึ่งอะแต่สำคัญภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ คือการเอาชนะเติร์กครับนอกจากเรื่อง ranking ฟีฟ่าแล้วเนี่ยถ้าเราไปเสมอหรือแพ้เราเสี่ยงตกรอบนะครับคัดเลือกเอเชีย ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อทีมชาติไทยเรามาก มันไม่ใช่เพียงอันตรายต่อช้างศึกชุดใหญ่แล้วนะ มันจะเป็นอันตรายต่อองค์รวมของวงการฟุตบอลไทยเราด้วยครับ ตรงจุดนี้ผมพูดถึงหัวใจของมันแล้วนะครับ ให้ท่านตระหนักถึงจุดนี้แล้วก็เราร่วมกันให้กำลังใจ ทีมชาติไทยและโค้ชอิชิกันให้เต็มที่ครับในวันที่ 10 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้าศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยา ชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีวาย ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.